สวัสดีโยม เอฟ ซี ทุกคนด้วยเด้อ วันนี้พระพีก็จะมากรวดใบไม้ไม่ได้มาประมาณสามวันแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่พระพีถางนะ แต่ก่อนหกอีหลี หก หกหลายหลาย แล้วนี่ก็เหลือแต่ต้นไม้ที่จงไว้ เอาไว้ให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ต้นไม้พวกนี้ก็จะเป็นสมุนไพรแหน่ ต้นไม้ที่หายากแหน่ เดี๋ยวพระพีสิมีหยังให้เบิ่ง มากวาดใบไม้บัดพ้อแนวอัน พระพีอันคิดฮอดแต่กี้ เห็นบ่แม่ออก ดอกแรก นี่ โอ้ ออกหาก็ออกได้นี่ นี่ หนึ่งดอก อืม สองดอก อึบ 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 สามดอก อืม สามดอก มีอีกบ่ นี่ โอ้ย เน่าซ้ำตัวนี้ เน่าเอาไว้เป็นเชื้ออันนี้ สงสัยบ้งกิน พาพี่ไปเลาะเบิ่งแล้ว โอ้ หลายพอแกงอยู่เด้อนี่ อันนี้ก็เป็นเห็ด เห็ดดิน อันนี้กินได้ อันนี้ก็กินได้ ของธรรมชาติหลายเด้อโยมเนี่ย อันนี้ก็สันได้เด้อนี่ คิดฮอดสมัยแต่กี้ ยอดขะเม็กก็มี ยอดผักสะเม็กอ่อนๆเลย เบิดแล้วบ่น้อ ถางกวาดอันใบไม้แล้ว ฝนตกใส่บัดนี้ เห็ดก็เลยออก แสดงว่า โอ้ เด้ๆๆ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว นี่ อันนี้ก็กินได้เด้อ เฒ่าแน่ก็กินได้อยู่อันนี้ ล้างเอา โอ้ อันนี้จุ่มๆเลย อันนี้ดอกน้อย สาวเจนมารอบนั้นมาถวายเพลเพิ่นก็มาหาเด้ หน่อไม้ โอ้ บ่แม่นเห็ด นั่น โอ้ หลายอยู่หลายอยู่ อย่าปากเด้อโยม อย่าปาก อย่าปาก ขี้อยู่ ขี้อยู่ อันนี้เป็นเขตวัด สงสัยไม่ออกเพิ่นหาบ่เห็น นี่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  มีอีก มีอีก อุ้ย เน่าซ้ำดอกนี่ มีอีก มีอีก อันนี้ก็ได้อยู่ อันนี้ พอได้อยู่ พอได้อยู่ อย่าปากเด้อโยมอีซี่ อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยวไม่ออกเพิ่นได้ยินเพิ่นสิมาแย่งพระเก็บเด้อ อันนี้ก็จะเป็นหิมน้ำเด้อพี่น้อง หิมน้ำ อะไรนี่ เห็ดอะไรนี่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย คือเอิ้นเห็ดหยังพี่น้องนี่เคยเห็นบ่ โอ้ย คือเป็นอันนี้ อืม เออ เห็ดอิหยังอันนี้ เป็นแล้วๆในนี่วาย ไป ไปต่อพี่น้อง โอ้ พี่นะ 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 เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ ออกใหม่ๆเลย อันนี้หากก็ออกเมื่อเช้านี้ อืมอืมพุ่นน่ะ ลงไปพุลงไปพุเน่าแล้วก็มี นี่นี่นี่พุ่น อืม ขาวไอ้สวยเลย อ้วนๆ โอ้ หาดอก อยู่นี่หาดอก อืม อืม เห็ด หลายหลายพี่โยมเบิ่ง ไปต่อไปต่อ หมดหรือยัง หมดหรือยัง มีอีก มีอีกโยม ออกทั่วทีปได้เห็ดนี่เนาะ เห็นทางบ้านเพิ่นพากันไปหา โอ้ย ได้พูดละกะตาสองกะตาสะอ่อน ตอนนั้นพาพี่ไปหาบัดบ่ออก ใส่น้อหม่องพระพี่เบิ่งไว้อยู่ไส โอ้ หั้นเด้หั้นเด้หั้นเด้ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้ เห็ดไข่เด้นี่ เห็ดไข่บ่นี่ เอิ้นเห็ดหยังอันนี้ อันนี้ก็กินได้ นี่ โอ้ ดอกนี้หาก็ออก โอ้ ดอกนี้งาม ดอกนี้งามขนาด ปั๊บ อืม ได้สามดอก นี่ หมดแล้วโยม คลิปนี้ก็พระพี่สะออนเนาะมันออก ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง สิเอาไปให้แม่ออก เอาไว้แกงมื้ออื่น คลิปนี้พระพี่ก็ขอตัวไปทำความสะอาดกวาดใบไม้ก่อนเด้อ สาธุสาธุ บ๊ายบาย